ไปครับสองคันอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับออกรถ หนึ่งพัน แถมงวดหลักพันไม่ถึงหมื่นครับแต่บางคนบอกเฮ้ยนี่มันสี่ประตูนี่ทำไมผ่อนเท่าแคปไม่แน่นอนครับผมสำหรับแคปนะครับจัดหนักให้อีกครับปีนี้ตลอดทั้งปีผ่อนงวดแค่ หนึ่งพัน พอเป็นไงโอ้โห นะครับต้องบอกว่าหลังจากนั้นผ่อนตลอดอะไรก็ทั้งสองคันนะครับผ่อนตลอดสัญญาแคปเนี่ยจะผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะส่วนสี่ประตูเนี่ยจะผ่อน เก้าพัน กว่าบาทนะเป็นไงใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน ทั้งคู่เลยนะครับเงื่อนไขนี้ให้เฉพาะสิบคนแรกเท่านั้นนะที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามานะครับเพราะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นจอง หนึ่งพัน แลก หนึ่งแสน นะครับและสำหรับคนที่แชร์และนำนำคนมาผมให้ หนึ่งหมื่น บาทโอเคไหมเอาวันนี้นะครับเราก็มาดูกันว่าระหว่างสี่ประตูกับเกียร์ธรรมดาเนี่ยต่างกันยังไงบ้างนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็น Mitsubishi Triton Athlete นะครับโคตรสวยโคตรสุดเลยพี่ไฟหน้าทั้งคู่เหมือนกันด้านหน้าเหมือนกันยังกับแกะเลยนะไม่มีอะไรต่างกันเลยครับ Daylight Timing ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ ตัดหมอกนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของรายละเอียดนะครับเรามาจัดโปรโมชั่นให้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ออกใหม่แน่นอนครับ เก้าแสนเกือบล้าน วันนี้ผมก็นำให้ครึ่งเดียว ห้าแสนกว่าบาทโอเคไหมแบบลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะโคตรสุดออกใหม่ดาวสองสามแสนผ่อนเป็นหมื่นมาหาผมครับเหมือนที่บอกพันเดียวผ่อน เก้าพัน กว่าไม่ถึงหมื่นเป็นไงนะผ่อนหลักพันไม่ถึงหมื่นครับส่วนคันนี้ครับออกใหม่ แปดแสนลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเหลือสี่กว่าเป็นไงออกใหม่ดาวแสนสองแสนผ่อน แปดเก้าพัน วันนี้ผมไม่ต้องครับคันนี้ก็ใช้เงินออกรถเหมือนที่บอก หนึ่งพัน บาทผ่อน แปดพัน กว่าแถมปีนี้ผ่อนงวดละพันด้วย เป็นไงปีหน้าค่อยผ่อนปกติเอานะครับโอเคไหมเออนะคุ้มๆนะครับมาเริ่มเลยด้านหน้าเหมือนกันด้านข้างดูตรงล้อขออนุญาตนะครับตรงนี้เราไม่สามารถระบุได้เนื่องจากว่าเป็นล้อแต่งมานะครับแต่ล้อของฝั่งนี้เนี่ยเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับก็เป็นตัวล้อขอบสิบเจ็ดครับเบอร์ยางสองสี่ห้าหกห้านะ นะนะครับไม่ชอบล้อเดิมผมมีล้อแต่งไม่ชอบล้อแต่งผมจัดล้อเดิมให้ด้านข้างกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เหมือนกันมือจับมีปุ่มปิดเปิดเหมือนกันนะครับผมนะเริ่มต่างกันแล้วในเรื่องของด้านหลังนะแคปจะไม่มี roll bar ส่วนสี่ประตูจะมี roll bar ด้านหลังไฟท้ายเหมือนกันตำแหน่งที่ทางกล้องหลังเหมือนกันแต่ด้านขวาเนี่ยจะมี บันไดเป็นแบบนี้มาเดิมๆอันนี้แต่งบันไดด้วยก็ดูแบบดูซิ่งไปอีกแบบนะแล้วก็ตรงเนี่ยครับมันจะมีสปอยเลอร์ให้นะแต่กระบะคันนี้ไม่มีเบาะหนังต่างกันนะครับ นะตรงนี้อ่ะให้ดูตรงประตูเลยในเรื่องของสีประตูจะสวยกว่านะ นี่ครับสีประตูจะเป็นสีดำ นะครับได้ส้มมาคือตัวสัญลักษณ์แอดเรียวแอดลีดเขานะครับ นี่แต่นี้ไม่มีเป็นสีเทาวงกับประตูก็ ไม่เท่าไหร่นะแต่ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ มันเป็นพลาสติกแต่นุ่มๆอ่ะแปลกมากเลยเบาะหนังไม่สวยนะ ถ้าถามผมว่าเบาะหนังไม่สวยเท่ากับสี่ประตูนะครับแล้วฝั่งสี่ประตูเนี่ยเป็นเบาะหนังเออนะครับแล้วก็ ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับจอเหมือนกัน ออปชั่นเหมือนกันเลยเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของฝั่งนี้ดีกว่านะครับน่าจะตอบโจทย์ลูกค้ากว่านะครับเนี่ยด้านหลังครับพื้นที่ เหลือเยอะมากนะเหลือเยอะมากครับถือว่าโคตรสุดยอดอ่ะขึ้นไปนั่งดูว่าเป็นไงบ้างครับโอเคครับมี cruise control multifunction รับสายได้จอแสดงนะครับโอเคสวยงาม นะเกียร์มีหก speed นะครับตัวนี้กดลงจะแตกต่างจากฟอร์ดนะฟอร์ดมันต้องงัดขึ้นใช่ไหมแต่ตัวนี้ต้องกดลงนะครับอ่ะก็แตกแตกต่างกันไปนะครับถือว่าโอเคไหมผมมองว่า ได้เรื่องเลยนะเนาะได้เรื่องเลยนะอ่ะเหมือนที่บอกครับพี่ก็ลองพิจารณาดูสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะนะผมมองว่ามิตซูไททันอ่ะคุ้มมากนะครับในเรื่องของออปชั่นออปชั่นมานะรถทุกคันเดี๋ยวบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมรถหนักจังเลยรับประกันนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำจมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับไมล์สักคันแน่นอนแล้วก็ยินดีนะครับไปเซ็นหนึ่งที่ส่งหนึ่งที่ในกรณีลูกค้าไม่สะดวกมามีบริการหลังการขายอีกสองปี สองหมื่น โลให้ด้วยโอเคไหมโปรโมชั่นของผมครับจอง หนึ่งพัน แลก หนึ่งแสน นะได้เงิน หนึ่งแสน เลยนะครับส่วนคนแนะนำได้ หนึ่งหมื่น เนาะแล้วก็พิเศษสำหรับแคปให้ก็คือปีนี้ผ่อน หนึ่งพัน โอ้โหคือไม่ว่างวดเท่าไหร่ผมไม่พี่จ่ายแค่ หนึ่งพัน เงื่อนไขนี้สิบคนแรกที่กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาคิดอะไรไม่ออกนะครับคอมเมนต์ว่าป๊อปจัดให้ก็ได้และโทรมาที่เบอร์
ศูนย์แปดแปด หกสองหก สองแปดสองสี่ครับผม
หรือหรืออะไรมาที่ แอท พี โอ พี เอ เค ครับอย่างนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ